พระไตรปิฎกกัณฑ์ที่สามสิบเจ็ดคัมภีร์คุตกะนิกายเปตวัตถุว่าด้วยเปรตอ้อยเปรตจมหลุมคูดเปรตกินคูด ต่อไปนี้ก็จะยกเอาเรื่องเปรตจากคัมภีร์อธิกรรมมาแสดงประกอบกัน กล่าวคือในคัมภีร์อธิกรรมว่าเมื่อพระมหาโมคคัลลานะกับพระลักขณะเถระเจ้า ลงจากภูเขาคิชกูฏในเช้าวันหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะได้ยิ้มขึ้นในที่แห่งหนึ่งซึ่ง เมื่อพระลักขณะเถระเจ้าได้ถามถึงเหตุที่ยิ้มท่านก็ขอให้ไปถาม ในที่เฉพาะพระพักตร์พระพุทธองค์ เมื่อท่านถูกถามในที่เฉพาะพระพักตร์พระพุทธองค์ ท่านจึงว่าเมื่อข้าพเจ้าลงจากเขาคิชกูฏได้เห็นบุรุษผู้หนึ่ง จมอยู่ในหลุมคูดตลอดศีรษะ เมื่อข้าพเจ้าได้เห็นแล้วจึงคิดว่าน่าอัศจรรย์สัตว์เช่นนี้ก็มียักษ์เช่นนี้ก็มีเปรตเช่นนี้ก็มี อัตภาพเช่นนี้ก็มีเมื่อข้าพเจ้าคิดดังนี้ จึงได้ยิ้มขึ้นลำดับนั้นภิกษุปุถุชนทั้งหลาย จึงหาว่าท่านอวดอุตริมนุสยธรรม พระพุทธองค์จึงทรงรับรองว่าไม่ได้อวดอุตริมนุสยธรรมเพราะ มหาโมคคัลลานะได้เห็นจริงแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรตนั้นเมื่อก่อน ได้เป็นคนคบชู้กับภรรยาเขาอยู่ในกรุงราชคฤห์นี้ เวลาเขาตายแล้วเขาได้ไปตกนรกอยู่ตลอดกาลนาน เมื่อพ้นจากนรกมาแล้วจึงได้มาเกิดเป็นเปรตจมอยู่ในหลุมคูดดังที่โมคคัลลานะเห็นดังนี้ ในอรรถกถาว่าเปรตตนนั้นเมื่อก่อนได้ถูกต้องผัสสะคือถูกต้องร่างกายที่ผู้อื่นรักษาคุ้มครองที่มีเจ้าของ จึงได้ถูก จึงได้ถูกต้องคูดได้เกิดเป็นเปรตจมอยู่ในหลุมคูดเพราะกรรมบันดาลให้เป็นคล้ายกับจิตใจยินดีด้วยกามสุข อันเป็นกาเมสุมิจฉาจารดังนี้เพราะฉะนั้น ขอบุรุษทั้งหลายจงงดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารอย่าให้ได้เกิดเป็นเปรตจมอยู่ในหลุมคูด เหมือนกับเปรตตนนั้นเลยก็กาเมสุมิจฉาจารนั้นย่อมมีโทษน้อยและมากต่างๆกัน เมื่อมีโทษน้อยก็ตกนรกน้อย เป็นเปรตน้อยคือตกนรกไม่นานเกิดเป็นเปรตไม่นานเมื่อมีโทษมากก็ตกนรกมากเกิดเป็นเปรตมากคือตกนรกอยู่นานเกิดเป็นเปรตอยู่นานกาเมสุมิจฉาจารอย่างไรจึงมีโทษน้อยอย่างไรมีโทษมากในคัมภีร์ว่ากาเมสุมิจฉาจาร การล่วงละเมิดความรักต่อหญิงซึ่งเป็นผู้ปกครองหวงแหนที่มีคุณความดีน้อยก็มีโทษน้อย มีคุณความดีมากก็มีโทษมากอีกอย่างหนึ่งว่าถึงหญิงนั้นจะมีศีลธรรมอันใด เลยก็ตาม นะหญิงนั้นจะไม่มีศีลธรรมอันใดเลยก็ตามถ้าบุรุษข่มขืนก็มีโทษมากหากคนทั้งสองนั้นมีความเต็มใจด้วยกันทั้งกิเลสและความพยายามก็อ่อนก็มีโทษน้อย หากกิเลสและความพยายามแรงกล้าก็มีโทษมากดังนี้เพราะฉะนั้น ขึ้นชื่อว่าหญิงซึ่งมีผู้ปกครองหรือผู้หวงแหนแล้วเมื่อบุรุษไม่ได้ สู่ขอต่อผู้ปกครองตราบใดก็ยังไม่ควรล่วงละเมิดตราบนั้น หญิงที่ต้องห้ามซึ่งเป็นวัตถุแห่งกาเมสุมิจฉาจารนั้นมีอยู่ ยี่สิบจำพวกด้วยกันแต่ทั้งยี่สิบจำพวกนั้น เมื่อย่อลงแล้วก็มีสองจำพวกคือลูกเขาเมียเขาเท่านั้น หญิงที่ไม่เป็นวัตถุแห่งกาเมสุมิจฉานั้นมีอยู่จำพวกเดียวคือหญิงแพทย์สยาเท่านั้น ก็โทษแห่งกาเมสุมิจฉานั้น ไม่ใช่มีเพียงตกนรกและเกิดเป็นเปรตเท่านั้น ยังมีมากกว่านั้นอีกมีทั้งโทษปัจจุบันและอนาคต เพราะฉะนั้นบุรุษจึงไม่ควรล่วงละเมิดในหญิงที่เป็นลูกเขาเมียเขาเป็นอันขาดเมื่อตนรักใคร่พอใจจริงๆแล้วก็ควรไปสู่ขอตามประเพณีจึงจะเป็นการดี ต่อไปนี้ ว่าด้วยเรื่องเปรตที่กินคูถเป็นอาหารซึ่งพระมหาโมคคัลลานะเห็น กล่าวคือเมื่อพระมหาโมคคัลลานะลงจากภูเขาคิชฌกูฏได้ยิ้มขึ้นในที่แห่งหนึ่งซึ่งเมื่อพระลักขณะเถระเจ้าไต่ถามท่านได้ตอบว่า ขอให้ไปถามในที่เฉพาะพระพักตร์พระพุทธองค์ดังเรื่องอื่นๆ เมื่อพระลักขณะเถระเจ้าไต่ถามในที่เฉพาะพระพักตร์พระพุทธองค์ท่านจึงตอบว่า เวลาเวลาข้าพเจ้าลงจากภูเขาคิชฌกูฏเมื่อเช้าวันนี้ ได้เห็นบุรุษผู้หนึ่งจมอยู่ในหลุมคูถกอบ คูถกินเป็นอาหารข้าพเจ้าได้เห็นแล้วก็จึงนึกว่าสัตว์เช่นนี้ก็มี ยักษ์เช่นนี้ก็มีเปรตเช่นนี้ก็มีการได้เห็นอัตภาพเช่นนี้ก็มีเมื่อนึกถึงแล้วก็ยิ้มขึ้นให้ปรากฏลำดับนั้น พระภิกษุปุถุชนทั้งหลายก็หาว่าพระมหาโมคคัลลานะอวดอุตริมนุสยธรรม พระพุทธองค์จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสาวกทั้งหลายของเราเป็นผู้มีจักษุแท้เป็นผู้มีญาณแท้ เพราะสาวกของเราได้รู้เช่นนี้ได้เห็นเช่นนี้ได้เป็นพยานเช่นนี้เปรตตนนั้นเราก็ได้เห็นมาก่อนแล้วก็แต่เราไม่ได้พูดเพราะเราคิดว่าถ้าเราพูดขึ้นก็จะมีผู้ไม่เชื่อเรา พวกใดไม่เชื่อเราพวกนั้นก็จะได้รับโทษทุกภัยตลอดกาลนานดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรตตนนั้นเมื่อก่อนได้เป็นพราหมณ์ชั่วร้ายในกรุงราชคฤห์นี้พราหมณ์ผู้นั้น ได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ในศาสนาของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้ไปฉันอาหาร แล้วเขาให้คนนำคูถไปเทลงในรางแล้วให้คนไปแจ้งเวลาแก่ภิกษุทั้งหลายว่าถึงเวลาฉันแล้วเมื่อภิกษุทั้งหลายมาถึงเขาก็บอกว่าขอจงให้ฉันเต็มประสงค์เถิดจงนำไปให้เต็มประสงค์เถิดเมื่อพราหมณ์นั้นตายแล้วก็ได้ไปไหม้อยู่ในนรกหลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปี จึงได้อัตภาพเช่นนี้ด้วยเศษแห่งผลกรรมนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายโมคคัลลานะกล่าวจริงอาบัติไม่มีแก่โมคคัลลานะดังนี้ สิ้นเรื่องเปรตกินคูถเพียงเท่านี้ขอท่านผู้ฟังทั้งหลายจงจำไว้เถิด ปากของเรานี้แหละทำให้เราได้ทุกข์ได้สุขเพราะฉะนั้นจงระวังปากของเราให้ดีให้พูดแต่สิ่งที่ควรพูดอย่าให้พูดสิ่งที่ไม่ควรพูดอย่าให้พูดเท็จอย่าให้พูดส่อเสียดอย่าให้พูดหยาบคาย อย่าให้พูดเลวไหลให้พูดแต่คำจริงคำอ่อนหวานคำสมานมิตรคำที่มีประโยชน์อย่าให้ได้รับโทษทุกข์จากการพูดของตนอย่าให้ได้ทนทุกขเวทนาเหมือนกับเปรตกินคูถที่แสดงมา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายผู้สดับรับฟังด้วยเทอญ